ทุกคนไป๋ลู่กลับมาแล้วจ้ะ นางเอกเคมีสาธารณะ ล่าสุดเคราะห์สวรรค์ทัณฑ์รัก จับคู่กับเจิงชุ่นซี ที่เล่นเรื่องหอดอกบัวลายมงคลน่ะ ใช่ปะ น่ารัก คือ EP 1 เนี่ยนะ มันยังมีความแฮปปี้อยู่ เพราะฉะนั้นเธอไปตาม EP 1 ก่อน <laughs> เพราะเห็นเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีบางคนถึงขั้นถอนตัวไม่ดูต่อเพราะรับไม่ได้ นางเอกก็จะตามเอาชีวิตพระเอกอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า EP แรกเปิดเรื่องมาเป็นการเล่าเรื่องในสมัยที่นางเอกเป็นแบบศิษย์ในสำนักที่มีหน้าที่แค่ยืนเฝ้าประตูอะอยู่ตรงเฝ้าประตูอย่างเดียวเลย ไม่ได้มีหน้าที่สำคัญอะไร วันดีคืนดีได้เจอกับพระเอก แล้วนางเอกก็แบบ โอ๊ย อุบัติเหตุ อยู่ๆก็ไปหอมแก้มเขาเหมือนผิดผีน่ะ ก็เลยไปเอาสินสอดเพื่อที่จะมาตบแต่งเขา <laughs> วิธีคิดน่ารักปะ ฉันดูรู้เรื่องใช่ไหม เรื่องว่าเป็นอย่างนั้นใช่ปะ เพราะฉันดูแต่หน้าไป๋ลู่กับเจิงชุ่นซีอะหล่อชิบเป่งเลย ไป๋ลู่ก็สวยสวย เออ นั่นแหละ แล้วสุดท้ายอะ อ้าว อยู่ๆ ต้องแต่งงานกันจริงจัง แล้วความจริงเพิ่งจะมาปรากฏทีหลังว่าตกลงแล้วพระเอกอะไม่ใช่ใครไก่กาที่ไหนนะจ๊ะ ไม่ใช่มาร ไม่ใช่อะไรที่ทุกคนตามล่าหากัน แต่เป็นเทพจ้ะ แล้วเป็นเทพที่แบบระดับ VVIP อะ ซึ่งพวกอาจารย์ในสำนักอะ แล้วก็รวมไปถึงศิษย์พี่ทั้งหลายอะ จากเดิมที่เคยเอาบูลลี่นางเอกเก่งมากอะ โอ้โห อยู่ๆก็ยกขึ้นแคร่ แล้วก็แทบจะเดินแห่ยิ่งกว่านางแมว เธอเรื่องนี้จะสนุก คือใครที่คิดว่าเรื่องนี้ตับพังหรืออะไรใดๆ ฉันยังไม่รับความเห็นต่างในตอนนี้ เพราะฉันเพิ่งดูไปถึง EP 2 และฉันก็จะรีบมาบอกก่อน เพราะว่า คือไป๋ลู่ทำไมมันสวยได้ขนาดนี้วะ แล้วเคมีได้มาก แล้วพระเอกก็คือแบบเล่นดีนะ เจิงชุ่นซีอะ คือตั้งแต่เปิดมา EP 1 อะ ฉันรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย สองคนนี้จะต้องมีอดีตที่แปลกๆอะ มีความแปลกๆอะ มีความพระเอกแบบ เฮ้ย ทำไมอะ ทำไมเธอไม่ นางเอกหลับพระเอกจะทำร้าย แล้วพระเอกก็เซอร์ไพรส์ว่า เฮ้ย ไม่ระแวดระวังตัวหน่อยเหรอ ไม่ใช่เธอคนเก่าที่ฉันเคยเจอ เลยต้องไปตามค้นหาว่าแล้วเธอคนเก่าที่ฉันเคยเจอน่ะมันเป็นอย่างไรเซ เธอไปดูได้เลย ในแอปเขียวนะ จะพูดชื่อแอปได้ ไอชีอีอะ มีพากย์ไทยด้วย เลิศ ไป๋ลู่มาแล้วแม่